สวัสดีครับผมโปรโซนี่นะครับภาณุวิชญ์อำนวยพลครับ
สวัสดีค่ะ หนูของขวัญสิริชญาจันทรเพ็ญค่ะ
วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาแข่งสิงห์ SAT BG Match Play Championship 2025 นะครับผม เป็นไงครับ
อยากจะถามความรู้สึกเกมการเล่นวันนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้าง
วันนี้เกมการเล่นของพี่ก็ เสิร์ฟดีมากประทับใจมากเลยวันนี้เสิร์ฟดีมาก แต่ว่าด้วยช็อต approach เราไม่ค่อยคมและ up and down ก็ไม่ค่อยดีมันเลยทำสกอร์ได้ยาก
อืม
เออ
อืม
ใช่ แล้วน้องขวัญล่ะครับ วันนี้มาทำหน้าที่แคดดี้ให้พี่น้องมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
<laughs> ก็ ต้องบอกว่ารู้สึกสนุกมากๆค่ะ เพราะว่าเป็นบทบาทใหม่ของหนู เป็นครั้งแรกที่หนูได้มาทำหน้าที่ในฐานะแคดดี้ เพราะว่าปกติก็เป็นผู้เล่นมาตลอดค่ะ รู้สึก
อืม
สนุกแล้วก็ มีโอกาสก็
อืม
อยากจะมาถือให้พี่อีกค่ะ
โอ้ ขอบคุณมากมากครับได้ข่าวว่าน้องก็เพิ่งกลับมาจากอเมริกาใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
บอกความรู้สึกหน่อยครับไปเรียนที่นู่นมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ปิดซัมเมอร์กลับมาเพิ่งจบปีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวกลับไปช่วงสิงหาขึ้นปีสอง
อืม
รู้สึกสนุกมากๆค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเรามีความโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเพราะว่าต้องมีความรับผิดชอบทำหน้าที่เองทุกอย่าง
อืม อืม
ใช่ค่ะแล้วก็อยู่ด้วยตัวเองคนเดียวแต่
อ่า
ในความรู้สึกก็คือสนุกค่ะได้ทั้งตีกอล์ฟได้ทั้งเรียนหนังสือได้เพื่อนใหม่แล้วก็ได้ทำกิจกรรมสนุกๆค่ะ
อืมครับมันแต่วันนี้พี่ก็ต้องขอบคุณขวัญมากๆที่มาช่วยพี่ในเป็นแคดดี้ให้พี่ประทับใจน้องมากน้องทำหน้าที่แคดดี้ได้แบบดีมากๆตั้งแต่สนามไดจนจบ 18หลุมวันนี้
ยินดีค่ะ <laughs> โอ้โห
พี่ขอบคุณน้องจริงๆนะขอบคุณจริงๆครับ
หนูก็ ขอบคุณพี่เหมือนกันค่ะที่ให้ความร่วมมือแล้วก็วันนี้สนุกมากๆได้มีโอกาสมาทำในฐานะตรงนี้
เนาะ ต้องขออภัยจริงที่ยังดีไม่พอ <laughs> ครับ
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคั่ะ
บ